นึ่งไก่อบ นึ่งไก่สมุนไพร สมุนไพรบ้านๆ จ้ะ นึ่งไก่บ้านจ้า ใส่สมุนไพรบ้านเฮาจ้า มีตะไคร้ โขลกตะไคร้ หัวหอม ขิง พริก โขลกใส่นำกันจ้ะ มีใบบักกูด ใส่ใบบักกูดนำเด้อจ้า อันนี้บ่ได้ใส่จ้ะ บ่มีจ้ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเด้อจ้า แล้วก็นำไปนึ่งกันเลยจ้า นี่จ้า นำมานึ่งเด้อจ้า นึ่งแบบนี้จ้ะ สุกแล้ว ห่วยห่วย หอมห่วยห่วย หอมสมุนไพรมาก